สัพพะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยามินัโมนะโมเอ๋ยยามิตังตังสรณังคัจฉามิสังฆิ ไม่เป so really yeah, ็นไรเป็นร้อยเป็นยี่สิบชันด้แมสามารถที่จะนใจอะไรรูปแาลซ่งช้าเป็นเสียงรู้แต่ก็ยังเป็นสัตว์ดังอย่างเขาแกะซองกินไม่ได้ขนมปังมาบางซอไม่ได้ครับอยู่ครับตอนนี้ออกมากันเยอะเรามากออยู่ ไปดังเพื่อพิปปนเพีเสียงเสียงเราไม่ผักขันได้หายแล้วท่างตักบารดอว่าให้ของช้างนะคะหลายในท่านเนี่ยมีแบงค์ยี่สิบวอนเลยอย่าเพิ่งให้นะคะขอให้ช้างของเราเนี่ยได้ไเปินมาจากสมิ่์ของเราที่นั่นเพราะว่าควันช้างก็เป็นชาวปูยใช่ไดมนะที่ดีที่น้าออสองทีต่กอันี้ดด้วยด่ยองไงก็ฟังได้เอกแต่เจอท่านประธาน ค่ะองตัดเย็บการหายไปนะครับเอาละค่ะไป้ไปค,ค่ะสภานโอ้โหนี่ต้องมากเลย,เลยโอ้โหโค้งโค้งแต่งงานเจ้าสาวได้แล้ว,วค,ค่ะมีวความภูมิใจมากเลยค่ะ